สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสดีเด้อครับ เอฟ ซี นะครับมื้อนี้นะครับอ่ามีแอดมินเพิ่นมาเยี่ยมมายามอ่าบุกถึงสวนยางเลยครับอ่าแอดมินพรพารวยครับ และก็สุพารวยนะครับ เพิ่นบุกมาถึงบ้านสวนเลยนะครับ ของวิไลให้โชคนะครับ เพิ่นมาในแบบใดมื้อนี้นะครับสิจู่โจมสัมผัสเพิ่นเลยแม้จังได้ก็ต้องได้ตัวดีนะครับนำแอดมินพรพารวยสุพารวยครับมื้อนี้เพิ่นมาเยี่ยมมายามคุณพ่อนะครับ วิไลให้โชคขอดสวนเลยว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่ากะบ่พลาดต้องเอาคลิปเพิ่นฝากตอน เอฟ ซี นะครับเนี่ยครับตัวสดๆเป็นๆเพิ่นเลยแอดมินพรพารวยครับแอดมินสุพารวยสวัสดีครับแอดมินครับนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะมาเยี่ยมมายามฮอดบ้านฮอดช่องเลยเด้อค่ะมื้อนี้
ครับเอามากอะจังได้
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นว่าถามมาแล้วถามว่าได้ตัวดีจากแอดมินพรพารวยครับสูพารวยบ่ย่อม คุณพ่อวิไลก็บ่ย่อมคือกันนะครับเอามื้อนี้
ค่ะ ค่ะ ได้ข่าวดีคือกันเด้อค่ะเพราะว่าได้ข่าวว่าพอวิไลนี่ก็ได้ห้าแปดเต็มๆคือกันในงวดที่แล้ว
ครับ ครับ ครับมื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมาบุกมาเยี่ยมมายามกันนะครับ เอื้นว่าเพื่อนร่วมอาชีพครับ
ค่ะ
แต่ว่าในในฐานะกะ ถือว่าเพิ่นเป็นลูกผู้หนึ่ง
ค่ะ
ครับ เป็นลูกสาวผู้หนึ่งนะครับกะเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะครับเอามื้อนี้สิมาสัมผัสสดๆกันเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าเป็นจังไดล่มล่มล่มอีหยังหอบมามื้อนี้ล่มเป็นซาซาอยู่ซาซาพุ่น
ร่มซาคนหลายใจ
อ่าล่มล่มซานะครับ
ค่ะ
ค่ะมาเยี่ยมมายามเนาะคะเนาะก็มาหาสูตรเด็ดเนาะค่ะจากอาจารย์ฉบาน้ำได้มางวดนี้บ่มาธรรมดาได้มามีแนวมาคือกันเด้อค่ะ
ครับ โอ้ครับครับครับเอา
ค่ะ
ครับ มาสัมผัสสดๆกัน
มาล่วง ล่วงใส่ล่วงพุ่งเลยล่ะงวดนี้ล่วงล่วงตับเลยล่ะของอาจารย์ฉบานี่งัดสูตรเด็ดมาแกกเลย
ครับ ครับ ครับอันนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆท้ายถ้ำอยู่นี่ก็มีวิไลให้โชค นะครับสบาผ้ารวย ฟ้าผ้ารวยเด้อครับท้ายถ้ำอยู่น้ำกัน
ค่ะ
ที่สัมภาษณ์กันก็ถือว่าดีอกดีใจนะครับ เพื่อนร่วมอาชีพมาเยี่ยมมายามกัน
แบ่ง
นะครับว่ามีอย่างหลายแบ่งบัตรประสบการณ์กันไป
อ่าแบ่ง
ขึ้นหยังปานนั้นหยุดวิดีโอฮะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับหวัดดีอีกรอบนึงครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนึงนะคะ
สวัสดีค่ะแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อืม
เอาบัดนี้มื้อ
ค่ะมื้อนี้ก็
เอาให้แม่พรเว้าก่อนบัดนี้เป็นจังใดคือได้มาหากันถึงบ้านถึงซอง
อ่าเป็นจังได
โอ้ยได้ข่าวว่าทางนี้เลขแตกคักแตกแน่เนาะสิอยู่ได้บ่เนาะก็ต้องฟ้าวมาคือกันเด้
ต้องเฝ้าแม่นบ่แม่
อืม
ค่ะต้องฟ้าวเลยได้ข่าวว่าจักสิเป็นทางเลขสร้างศักดิ์สร้างสร้างศักดิ์เนาะ
ทางทัก เออสร้างทักเออ
ทางศักดิ์เออเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อ่า ได้อยู่เพิ่นได้มาสองวันแล้วแม่พร
อืม ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้
อ่า
ต้องต้องเว้าง่ายแอดแอดมินชื่อดังมาเหยียบบ้านอ่าช่องวิไลให้โชคกับสบาพารวยนี่ถือว่าเป็นวาสนาเด้ที่แอดมินพรพารวยมาเหยียบนี่
ค่ะ ค่ะ
ก่อนสิไปหน้ามาหลังก็สิถามข่าวแอดมินพรพารวยนี่ล่ะกับสูพารวยแล้วว่า เพิ่นแห่งได้คักงูบักอ่างขึ้นรถนั่นเบิ่งยอดวิวเพิ่นโอ้ยทะลุทะลวงเนาะ
ค่ะ
เอฟซี
ค่ะ
เนาะเป็นจังไดซั่นนี่
บัดนี้ก็
งวดนี้ท่านได้ได้ไป
โอ๊ย ให้ว่าเพิ่นนำมาบอกฮอดเรือนพู้นเดะงวดนี้
งวดวันที่หนึ่งนี่แม่นว่าแอด
แม่นค่ะ แม่นแม่นให้ว่าฝัน ฝันดีจนอยากเว้า ตื่นมาอยากเว้าตั้งแต่ตีสองตีสามพู้นเดะฝันนี่
อืมแห่งบ่มีคนมาถาม
แม่น บ่มีคนมาถามเดี๋ยวนี้โอ๊ย
โอ้ยเดี๋ยวแล้วมันคักเนาะ
บัด พญาจงอางหั้นบัดมาบัดนี้ผัดบ่แม่นมาในโตเป็นๆเดะบัดนี้
อืม
มาเข้าฝันเพิ่นว่า
โอ
มาเข้าฝันมาย้ำตัวเลขว่า
้
อั่น ให้โชคคักแล้วคือเอาน้อยแท้ลูกเพิ่นว่า
ครับ
บ่แม่น
อืม
อืม
เอาน้อยเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ครับเอา
สิบเก้านี่ใส่ล่างเบิดมีเลย
เอ
ป๊าด
้ยหนักลัง
มัน หนักล่างมักล่างเห็นเพิ่นยกหัวขึ้นมาว่าสิไปเพิ่นผัดเอาหัวไป
โอ้ เพิ่นว่าก้มลง
ก้มลงบัดนี้
อ๋อ
คือว่ามันจังได้หนึ่งเก้านี่ครับอยู่ลางโอ
อยู่ล่างบัดนี้โอ๊
้
ย
เอา
ให้ว่าคันแม่นหนึ่งเก้ามาล่างนี่ก็ล้านแตกคือกันพรพารวยก็ได้ให้ว่าให้ว่ามั่นใจล่าง
ครับ แล้ววันนี้งวดวันที่หนึ่งกุมภาหกหกที่จะถึงนี่แอดมินพรพารวย
ค่ะ
เพิ่นมาจังใดก็บาดเพิ่นมาไป
บาดนี้เพิ่นมาเข้าฝันเนาะว่า ว่าบอกว่างวดที่แล้วลูกคือซื้อน้อยแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
คือเอาน้อยแท้ว่าซั่นโอ๊ย
อืม
ฝันดี
พ่อเอ้ยเป็นหยังอีพ่อคือบ่มาสามหกสามเก้าไปจั่งซั้นน่ะ
อืม
ย้านพรพารวยดังบ่อีพ่อก็เลยว่าจั่งซี้บัดนี้เออเพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยลูกเอ้ยบุญพาวาสนาคนเฮามันก็บ่เท่ากันเพิ่นว่า
ครับเอา มันเป็น
ก็บังไว้ว่าซั่นว่า
อื
บังไว้จักหน้อยว่าซั่นว่าผู้โชคมีเพิ่นก็ได้เพิ่นว่า
ม
อืม
ครับ
เฮาก็เล็งหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่ หัวปอนลงแม่นบ่
ครับมันจะได้กับดูลาง
ล่างบ่ได้ ใส่สิบเก้าสิบหกนี่ให้ว่าห่วย มีแผงใดกวดเอาเบิดนะสิบหกสิบเก้า
ครับเอาเป็นแต่
บัด
อืม
ดีใจเอฟ
เออ
ซี บ้านนี้
บัดนี้เพิ่นผัด
นี่คือที่ไปที่มา
ค่ะบัดนี้เพิ่นผัดมาย้ำอีกว่า งวดนี้ก็บ่ไปไสเพิ่นว่า
ครับ
อยู่รถลูกคือเก่าเพิ่นว่าบัดนี้อยู่รถลูกืนี่ล่ะเพิ่นว่า
อ ม ครับ
ก็เลยบอกว่าโอ๊ยพ่อเอ้ยลูกมนุษย์มนาเฮานี่มันปึกมันหนาดีว่าคันบ่ให้สามโตเน้นๆหรือว่าบ่ต้องกลับบ่ต้องปีนน่ะมันได้หลายได้คู่คู่คู่คนพร้อมซั่นดอกก็เลยบอกเพิ่น
อื ม
เพิ่นก็ว่ามันก็บ่เกินนี้ดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
บ่เกินอยู่ทะเบียนรถแอดมินพรพารวยเนาะหนึ่งหกสามเก้านี่แหละเพิ่นว่า
งวดวันที่หนึ่งเนี่ย
แม่นเพิ่นว่าย้ำจังอืม
เอาเอฟ ซี ฟังไว้เด้อครับ
ค่ะ
งวดนี้มาแล้วเพิ่นมาแล้วมาบอกแล้วว่าซั่นแอดมินพรพารวยว่า
ค่ะ
มาบอกแล้วงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภา
ค่ะ
อ่าสิเป็นตัวใดแน่นะครับ
อืม ให้
เตรียมแคปหน้าจอเดี๋ยวสิให้แอดมินพรพารวยนี่โซ่ตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งจ้าๆเลยมื้อนี้
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่ปิดบ่บังตี
บ่ปิดบ่บังงวดนี้ว่าสิได้โชคสู่คู่สู่คนอยู่เด้งวดนี้ก็สิได้
แอดพร เพิ่นสิให้ทั่วถึงกันเลย
แม่นค่ะก็ตามตามนี้ตามความฝันเนาะค่ะ
เอา ครับความฝันเป็นแนวทางฝากต้อนกันนะครับมื้อนี้ไทยถ้ำมี
ค่ะ ค่ะ อืม
วิไลให้โชค
ค่ะ
ชบาพารวยฝ่าพารวยนะครับถือว่าเพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วก็ขอแนวทางเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นแบ่งปันแนวทาง
ค่ะก็
นะครับฝันเห็นพญางูจงอางมาบอกแล้ว
ค่ะ ว่ามาย้ำให้ว่างวดที่แล้วคือซื้อหน่อยแท้คือได้หน่อยแท้บ่สมเพิ่นอยากให้เพิ่นว่าน่ะบ่สมเพิ่นอยากให้ว่าซั่น
โอ้ ครับบ่สมอยากให้ว่าซั่นงวดนี้แก้มือ
ค่ะแต่ว่างวดที่ อืมงวดนี้ขอแก้มือเพราะงวดที่แล้วหั่นโตเป็นๆเลยได้มาหาเฮาหั่น
ครับ
ป๊าด
อื
แต่ว่างวดนี้ผัดเป็นในความฝันงวดในนี่มามาบอกในความฝัน
ม
ว่าพญางูใหญ่ตัวเก่านี่ล่ะ
ครับ
งวดที่แล้วบ่ได้ฝันบ่แม่
มา งวดที่แล้วบ่ได้ฝันงวดที่แล้ว
เพิ่นมาเอง
ของสดงวดที่แล้วตัวสดๆเลยงวดที่แล้ว
งวดนี้เพิ่นมาเข้าฝันแม่นบ่แอดพร
คนลุกแม่นค่ะ เพิ่นว่าเฮาน่ะคือได้หน่อย
อืม
แทนที่สิได้สร้างวัดสร้างว่าให้แล้วนะเพิ่นว่านะ
อื
โอ้ยก็จักละอีพ่อเอ้ยซั่นดอกว่าลูกก็ว่าเอาหัวปอนลงเฮ็ดหยังลูกก็ซื้อแต่ข้างล่างแล้วหลายซั่นดอก
ม ครับ เอาแอดมินเฮาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นครับเตรียมแคปหน้าจอ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นเตรียมสมุดปากกาจดไว้เดี๋ยวตั้งช่องครับฉบาผ้ารวยวิไลให้โชคฟ้าผ้ารวยสิให้แอดพอนโซ่ตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งแบบจ๋าๆกันเลยมื้อนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแล้ว
อันนี้เนาะ
สิได้ไปเยียนหมอง
คันเว้าอันนั้นเพิ่นว่าอิหยังกว่าแอดพอนเว้าภาษาผู้เฒ่าแหมคำพญา
เออ ว่างใด ว่างใด ว่างใดก็คือ
ถือว่าเป็นสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมี่ยงตัวมื้อนี้แอดพอนมายามนี่แม่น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 เอาโชคมาให้พร้อม
แม่นบ่ เออสาธุ ค่ะขอบคุณ ค่ะก็สิได้มาแลกเปลี่ยนแนวทางกับอาจารย์ฉบาพารวยนำนี่ล่ะเออเพราะว่าบ่ทำ
ครับเอา แคปหน้าจอเด้อครับ
ค่ะ
เอฟซี
ชัดเจนบ่ค่ะ ชัดเจนบ่
อ่าครับเอาคือสิชัดเจนเนาะครับ
ค่ะ ชัดเจน
อ่าแคปหน้าจอเด้อครับ เป็นทะเบียนรถแอดพอนแม่นบ่สี่ตัวข้างบนเนี่ย
แม่นค่ะ ทะเบียนรถ
ครับเป็นทะเบียนรถนะครับหนึ่งหกสามเก้านะครับเพิ่นให้ตัดเหรียญนำมีหนึ่งสามหก สามหกสามเก้าวิ่งสามกับแปดบ่แอดพอนงวดนี้
ค่ะ เพราะว่าเฮาสามนี่เฮากันไว้ว่าเพื่อสามกับแปดมันตัวเดียวกันซื่อๆ
โอ
ค่ะเพื่อเพื่อเพื่อหลุย
้นี่คือ เพียที่นี่คือที่ไปที่มาของสามกับแปด
ค่ะ ค่ะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือเฮาเด่นที่สาม
ที่สาม
ค่ะจังใดสามก็มา
เป็นหยังมีแปดจังแทรกเข้ามาเพราะว่าคนโดยมากคือสามกับแปดก็คือแอดพอนเว้าเด้อ เอฟซี
ค่ะ
มักสิเป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็เอียงก็อีกแอดพอนหกกับเก้า
ค่ะ นี่ล่ะสำคัญ
มักสิเป็นตัวเดียวกันคือกัน
แม่นแม่นงวดบางอย่างนี่มันก็ย้อนจังซี่ล่ะ
ครับ
เฮามักหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะแต่ว่าผัดนี้ผัด้เห็นหัวงูลงตารางก็นึกว่ามันเลขอยู่
โอ
โอ
ข้างล่างเนาะ
้
ถ้าถ้าหมายความว่าถ้างวดที่ผ่านมาถ้าอยู่บนนี่แอดอยู่ล่างนี่แอดพอนสิได้หนักเลยจน
ล้านแตกเลยล่ะ
โอ้
ป๊าด
คือว่าให้ว่าลอตเตอรี่นี่เห็นอยู่ไสหยิบหันเลยเขามั่นใจแห้งหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่มั่นใจ
ล้านแตกนะครับเอฟซี
แต่ว่าผันมั่นใจล่างบัดนี้เรื่องของเรื่องหั้น
ครับ โอ
มั่นใจข้าง้ล่างค่ะ
ครับ เอาแคปหน้าจออีกครั้งเด้อครับ เอฟ ซี แล้วครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นเดี๋ยวผมจะทวนอีกนะครับเป็นเลขทะเบียนรถแอดพรพารวยครับหนึ่งหกสามเก้าแล้วก็สามตัวเพิ่นตัดมาให้ครับมีหนึ่งสามหกแล้วก็สามหกสามเก้านะครับแล้วเลขวิ่งนะครับแอดพรพารวยวิ่งไปที่สามรองแปด นะครับคือสิจดท่านนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่แคปหน้าจอว่าเป็นนะครับ อ่านทวนให้แล้วนะครับ นี่เป็นถือว่าแบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องชบาพารวยวิไลให้โชคฝ่าพารวยมือนี้แอดพอนบุกมาเยี่ยมมายามถึงทิน เอาแนวทางตัวเลขมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องพร้อม
ค่ะ
ก็ถือกราบขอบบุญขอบคุณแอดพอนพารวยเป็นอย่างสูงเลย
ค่ะ ก็อยากให้พี่น้องเฮาได้โชคได้มานำกันเนาะ
นะครับ ครับ
ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องเด้อการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเนาะค่ะ
ครับ
แต่เก่าเนี่ยเพิ่นว่าเชื่อเชื่อความฝันก็เสียพันเสียหมื่นได้คือกันเด้อจังใดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะ
แมน คันบ่เสียก็แห้งเสียตืม
แม่น
หาลังเทียมันหมานได้แอดพอนอ่าก็คือแม่นบ่
แม่น
เออ นี่คือยังสร้างสักเพิ่นนี่
ค่ะ
เพิ่นได้สองงวดติดเลขความฝันทั้งนั้นเลย
แม่นค่ะ นี่ก็เลยก็คิดว่านี่ก็อยากแบ่งปันเนาะค่ะ เพื่อได้แต่ว่าเพิ่นว่างวดนี้สิให้ได้คุคนมันสิบ่ได้อยู่บ่จังได๋จังว่าคิดว่านี่จังไดมันก็สิบ่หนีตัวสามหกกับสามเก้าอะมั่นใจเด้สองตัวนี่คือว่ามั่นใจแล้ว
ครับแม่นแม่นแม่น โอ้ ครับ
มัน
ครับ
ต่อไป
ใจแห้งบ่คะ
มั่นใจแล้ว
มั่นใจแฮงสาม
สองตัว
สามหกกับสามเก้าน่ะมันต้องเป็นตัวใดตัวหนึ่งจนได้ล่ะเนาะ
ครับเอา ฟังจากปากแอดพอนเว้านะครับ
อืม
พี่น้อง เป็นเลขย่าพอพญางูจงอางงวดนี้มาเข้าฝันแม่นบ่แอดพอน
ค่ะ แม่นค่ะงวดนี้มาเข้าฝัน
ครับงวดก่อนนั่นเพิ่นมาตัวเป็นๆเลย
อืม แม่นงวดก่อนมาตัวเป็นๆ
โอ้ยเสียดายน้ำน้อยแอดพอนหนักหนักลาง
นักลางนักลางครับ
ครับเอางวดนี้
บ่คันเพิ่นหัวเพิ่นอยู่จั่งซี้ก็สิไคอยู่อันนี้ <laughs> เพิ่นลง
เพิ่นก้มลง
เพิ่นก้มลง
อืม
แต่ว่าเฮาสันนิษฐานไปเองซื่อๆแม่นบ่แอดพอนว่าเพิ่นก้มหัวลงแล้วพากันสันนิษฐานเองว่า
แม่นเฮา เออเพิ่นสิเลื่อยลง
เออแนวทางเลขนี่สิอยู่ลาง
แม่นเฮาเฮาสันนิษฐานเอง
โอ้นี่คือ เฮาสันนิษฐานเอง
แต่ถ้าถ้าตามหลักแล้วนี่เพิ่นพญางูใหญ่นี่เพิ่นเพิ่นมาตัวเดียว
โอ
งูใหญ่นี่ก็เป็นเก้าอยู่แล้วเป็นหนึ่งอยู่แล้วหั้นนะหนึ่งเก้ามันก็คือตายโตแต่ว่าบัดนี้เฮาผัดไปเอาแต่ล่างหลาย
้ ครับ ครับ
แต่ว่าบนก็เลขมันก็มีลอตเตอรี่มันเขาบ่จ่ายเงินเนาะ
อ๋อคนคนติดตามหลายๆได้คลิปนั้นแอดมินพรพารวยคลิปนั้น
ลอตเตอรี่หั้นน่ะ ค่ะ ก็สิได้ โชคก็หลายคนอยู่ค่ะ
เอ่องวดนี้ละสิได้ส่งน้ำกันเนาะ
ค่ะยังว่าก็เอามาฝากมาต่อเนาะฝันหามันฝันดีเนาะพี่น้อง
อ่ะ ครับอ่าโอเค
แล้วก็ฝันอีกอันนึงเด้
ครับ
ฝันว่ากับเกี่ยวกับรถนี่ก็สิมั่นใจว่า
ฝันว่าจังใด
อืม
ฝันว่าได้ขับรถนี่คือว่าขึ้นที่สูงอะนะบ่เคยแม่นขึ้นไปเรื่อยๆเลยเด้
ขึ้นขึ้นตั้งแต่
ขึ้น
ขึ้นตั้งมีแต่ขับขึ้นอย่างเดียว
ขับขึ้นอย่างเดียวสูงปานใดก็ขึ้นเป็นตาตีลังกาก็บ่ตีเด้ขึ้นอย่างเดียวเลย
เนี่ย สิสิบ่สันนิษฐานอีกว่าเลขงวดนี้ต้องขึ้นบนบ่
มันสิขึ้น
ย่าน
เขาจะเป็นสันนิษฐานอีกเนี่ยดิ
คิดว่าซั่นเด้เดี๋ยวนี้คิดว่าสิสามตัวแตกซั่นเด้เดี๋ยวนี้คิดว่า
อืม อ่าอ่า
จังได๋ก็อยู่บนเท่าไปขับขึ้นอย่างเดียวเลยเด้
อืม
ครับ
สูงปานใดก็ขับเข้าไปขึ้นไปเรื่อยๆเลยแหมขึ้นไปเรื่อยๆแหมฟันรถขับรถคันของเฮานี่ล่ะเลยนะหนึ่งหกสามเก้านี่ล่ะค่ะหนึ่งหกสามเก้านี่
อืม โอ้ อาร์ เอฟ ซีก็ฟังชัดเจนนะครับจากแอดพอน
ก็เลย ค่ะ
มักคู่ใดบัดนี้
มักบ่ค่ะมักมักนี่ก็คือว่าสามตัวนี่ก็สิมักตัวล่างหนึ่งหกสามเอ้ยหนึ่งสามหก
แม่ อืม
นี่แหละสิเท่านี้เท่าไป
ค่ะ
แต่ก็บ่แน่เนาะมันหามันซับบ่ถูกเนาะลองให้เอฟซีผู้เพิ่นดวงดีซับลองเบิ่ง
แม่นครับ เออเอาสิแอดพอนให้ บ่มักที่แอดพอนประกบคู่
อ่า
ในนั้น เอฟ ซี สามารถดึงออกมาได้นะครับในทะเบียนรถเพิ่นน่ะถือว่าฝันดีคักแล้วละงวดนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าว
เพราะว่าซ้ำฝันฝันย้ำกับตัวเลขตัวรถนี่คันนี้คือว่างวดนี้คือว่าฝันสองรอบเลย
เป็นแนวทางฝากตอนกัน ฝันสองรอบแล้ว
ค่ะ แม่นเพอรอบรอบแรกก็ฝันว่าได้ขับรถขึ้นไปสูงๆ
นะครับ ครับ
แล้วรอบสองมานี่ท้ายสุดนี่ล่าสุดใหม่ล่าสุดนี่ก็คือว่าพญาจงอางว่าลูกคือจังเอาหน่อยแถงอย่าคือได้หน่อยแท้ตามหลักมันสิได้หลายนะเพิ่นว่า
อืม เออเพิ่นก็เลยอยากมาให้โชคใหม่อีก
เอ้าก็ แม่นเพิ่นว่ามัน
งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เด้อพี่น้อง
ค่ะ
หกหกที่จะถึงนี่
ค่ะก็ลอง
ให้มีโชคมีหมานนำกัน ถือว่าแอดพอนมื้อนี้มาให้โชคให้หมาน
ค่ะ
เอฟ ซี ทางช่องแล้ว ขอกราบขอบคุณขอบคุณแอดพอนเด้อครับ เป็นอย่างสูง ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ